คุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ คุณไม่ใช่สินค้าที่มีอยู่ทั่วไป คุณไม่ได้ถูกประกอบขึ้นมาจากสายพานโรงงาน แต่คุณได้รับการออกแบบมาอย่างตั้งใจ มอบพรสวรรค์ที่สุดพิเศษมาให้ และจัดวางลงบนพื้นโลกด้วยความรัก ดุจดั่งประติมากรรมชิ้นเอก สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยบทความที่จะสร้างความเบิกบานใจ โดยการย้ำเตือนว่าคุณคือคนสำคัญของโลกใบนี้ และคุณคือตัวเอกในบทละครชีวิตของตัวเอง ที่คุณจะต้องเขียนบทให้ตัวเองในทุกๆวันค่ะ แต่แปลกไหมคะ ทั้งๆที่เราควรจะเป็นคนที่เขียนบทดีๆให้ตัวเองเล่น หลายครั้งเหลือเกินที่เรากลับเขียนบทในชีวิตที่เราไม่ต้องการขึ้นมา เขียนชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัว ความลังเลสงสัย เขียนบทให้ตัวเองเป็นตัวประกอบในชีวิตของคนอื่น บางคนลืมไปว่าตัวเองก็มีสิทธิ์เลือกตอนจบของเรื่อง และหลายๆคนก็เขียนบทซ้ำจากอดีตที่ไม่มีความสุขเลย ทำไมเราถึงไม่กล้าเขียนถึงชีวิตที่สดใสแล้วก็ได้ทุกอย่างที่เราต้องการล่ะคะ มีคุณผู้ฟังท่านไหนที่เป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะ มีความฝันอยู่เต็มหัวใจแต่ไม่ลงมือทำสักที เวลาที่มีโอกาสดีๆเข้ามา ก็ไม่ยกมือว่าคุณทำมันได้ สุดท้ายก็เลือกที่จะเงียบ ปฏิเสธสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนชีวิต เพราะลึกๆรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร จะตัดสินใจทำเรื่องอะไรก็ต้องขอความคิดเห็นของคนอื่นตลอดเวลา พูดคำว่าขอโทษบ่อยเกินไป แม้คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ปฏิเสธคำชมทันที ซ่อนตัวจากโอกาสเพราะกลัวความล้มเหลว ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนจากภายในของตัวคุณ ที่บอกว่าศักยภาพของคุณกำลังถูกซ่อนไว้ เพราะอะไรทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ในวัยเด็กหรือเปล่าที่ถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาทำให้รู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ ครอบครัวที่ไม่เคยยอมรับ หรือไม่เคยได้รับคำชื่นชม ความล้มเหลวในอดีต เพราะไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ไม่สำเร็จเป็นเรื่องเป็นราวสักที ความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ทำให้สมองจดจำแต่ความเจ็บปวดผิดหวัง และมีเสียงที่คอยบอกคุณทุกครั้ง ที่จะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งว่า อย่าทำเลยมันไม่สำเร็จหรอก หรือคำวิจารณ์ที่ฝังใจจากคนที่คุณรักคนที่คุณแคร์ คุณไม่มีพื้นที่ให้แสดงตัวตน เพราะต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่นที่คาดหวังในตัวคุณอยู่ตลอดเวลา และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรแน่นอนที่สุดค่ะ ว่าไม่มีใครอยากจะอยู่ตรงนั้น ตรงที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เราชอบได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าชีวิตหยิบยื่นอะไรให้กับเรา แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกวิธีคิดแบบไหนและจะทำอะไรกับตัวเองให้ดีขึ้น อี พี ที่สองนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าแค่เปลี่ยนสิ่งนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด นั่นก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เพราะการขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือศัตรูที่ขัดขวางทุกโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นั่นหมายความว่ามันทำให้เราพลาดโอกาส พลาดสิ่งดีๆที่โลกมีให้กับเรา แต่คำถามก็คือแล้วเราจะทำยังไงดีเพื่อจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองได้จริงๆ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึง ห้า วิธีที่จะช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงจากคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ให้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ และฝึกการคาดหวังในเชิงบวก เหตุผลก็เป็นเพราะว่าสมองของเราคาดการผลลัพธ์ของทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โดยอ้างอิงจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ดังนั้นถ้าเราเคยรู้สึกผิดหวังล้มเหลวหรือเคยโดนปฏิเสธ สมองก็จะจดจำสิ่งนั้นไว้ และมันก็จะพยายามที่จะปกป้องเราโดยการเตือนเราฉายภาพที่เป็นความคิดลบ หรือเรื่องเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นกับเราไว้ให้เราเห็นล่วงหน้า และก็บอกกับเราว่าอย่าทำเลย เดี๋ยวก็พังอีกเหมือนคราวที่แล้วนั่นแหละ ไปสมัครงานก็ไม่ผ่านหรอก เขาไม่เลือกเราหรอก จะขายของหรอ มันไม่มีคนมาซื้อหรอก เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินเสียงในหัวแบบนี้ใช่ไหมคะ มันเกิดจากการที่สมองปกป้องเราไม่ให้เราเจ็บอีก แต่ผลลัพธ์ก็คือมันดึงเรากลับไปสู่ที่เดิม มันทำให้เราไม่กล้าขยับขยาย ไม่กล้าเริ่มใหม่ ไม่กล้าลองอะไรเลย และนั่นคือกับดักที่ทำให้ชีวิตเราย่ำอยู่กับที่ค่ะ แต่ถ้าเราเริ่มฝึกสมองใหม่ โดยการคาดหวังในเชิงบวก เชื่อว่าสิ่งดีๆมันเป็นไปได้ แม้ว่ามันจะยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สมองก็จะเริ่มเรียนรู้เส้นทางใหม่ค่ะ ลองนึกถึงเวลาที่เราไปสมัครงานแล้วแทนที่จะคิดว่าเราคงไม่ผ่านหรอก ลองเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันต้องสัมภาษณ์ให้ดีที่สุดในแบบของฉัน และถ้ามันไม่ใช่ที่ของฉันจริงๆ ก็แปลว่ายังมีที่ที่ดีกว่านี้รอฉันอยู่ แค่เปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้หัวใจก็จะเบาลง สมองก็จะเปิดรับความเป็นไปได้ และพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติจากที่เคยลังเลไม่มั่นใจ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป และยังส่งผลทำให้การแสดงออกทางสีหน้าแล้วก็อารมณ์มีความเป็นธรรมชาติและไม่เกร็งค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือการกินยาหลอก ลองนึกภาพตามนะคะ คุณป่วยแล้วหมอให้ยามากิน แล้วบอกว่าเนี่ยยาเนี้ยกินแล้วจะหายเร็วแน่นอน คุณก็กลับบ้านมากินตามคำแนะนำ ผ่านไปไม่กี่วันอาการก็ดีขึ้นแบบชัดเจนเลย แต่ความจริงก็คือยาที่หมอให้คุณกินมันไม่มีตัวยาที่จะรักษาโรคได้จริงๆเลย มันเป็นแค่แป้งอัดเม็ด แต่ทำไมมันถึงได้ผลล่ะคะ ก็เป็นเพราะว่าสิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ไม่ใช่ตัวยา แต่มันคือความเชื่อที่คุณมีต่อยาเม็ดนั้น สมองของคุณเชื่อว่ายาเนี้ยจะทำให้คุณหาย พอเชื่อสมองก็สั่งให้ร่างกายเริ่มตอบสนอง เช่น หลั่งสารเอนโดรฟินลดความเจ็บปวด กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทำให้หัวใจเต้นสงบลงและเกิดการฟื้นตัวขึ้นจริงๆค่ะ สรุปง่ายๆก็คือร่างกายของเราไม่ได้ฟังสิ่งที่เรากิน แต่ฟังสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เรารู้สึกเกี่ยวกับสิ่งนั้นต่างหาก ซึ่งถ้าเราฝึกการคาดหวังในเชิงบวก มันไม่ได้แปลว่าเราหลอกตัวเอง แต่มันคือการตั้งใจเลือกว่าจะให้สมองของเราเดินทางไปสู่ความหวังใหม่ที่ไม่ใช่ความกลัวค่ะ ข้อที่สอง ยอมรับความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ แต่บอกกับตัวเองใหม่ว่าฉันกำลังลองทำ ความกลัวมันเป็นเรื่องปกติที่สมองส่งสัญญาณให้เราค่ะ โดยเฉพาะกับเรื่องที่เราไม่เคยทำมันมาก่อน มันคือกลไกปกป้องตัวเองตามธรรมชาติ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแย่ แค่เราต้องรู้เท่าทัน และลองเปลี่ยนประโยคในหัว จากคำว่ากลัวเป็นคำว่าลองดูก่อน แล้วบอกกับตัวเองได้เลยว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบแน่ๆ แต่เราต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ อย่ารอให้มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยลงมือทำนะคะ เพราะว่าวันนั้นมันยากมากที่จะมาถึง และอีกอย่างความมั่นใจก็ไม่ได้มาตั้งแต่เริ่มต้น บางทีมันก็มาระหว่างทางที่เรากำลังทำ แล้วเราก็ทำมันทั้งที่กล้าๆกลัวๆนั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้สึกกลัวกับอะไรบางอย่างอยู่ ให้ลองพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังลองทำอยู่ และนั่นหมายความว่าคุณได้ก้าวออกมาจากจุดเดิมแล้ว อย่ากลัวความล้มเหลวค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือการติดอยู่ที่เดิม โดยที่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ข้อที่สาม สร้างความสำเร็จเล็กๆ ให้สมองรู้ว่าเราทำได้ ความมั่นใจมันไม่ได้เกิดจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่ามันค่อยๆสะสมจากความสำเร็จเล็กๆ ที่คุณทำได้ในแต่ละวัน เมื่อเราทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จ สมองจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งมันเป็นสารแห่งความสุข และที่สำคัญสมองจะเริ่มจดจำตัวตนใหม่ของเราในแบบที่มีศักยภาพมากขึ้น มันเหมือนเป็นการป้อนข้อมูลใหม่ในสมองว่าเราไม่ได้แย่ขนาดนั้น เราก็ทำได้นี่นา ตัวอย่างเช่น ตื่นเช้าให้ตรงเวลาสักเจ็ดวัน มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่จริงๆมันคือการบอกสมองว่าฉันควบคุมตัวเองได้ กล้าพูดความคิดเห็นของตัวเองในที่ประชุมแม้จะเป็นแค่ประโยคเดียว ครั้งแรกอาจจะเสียงสั่นหรือใจเต้นแรง แต่นั่นคือการฝึกค่ะ ต่อไปก็จะง่ายขึ้น และมันดีกว่าการเงียบเหมือนทุกครั้งที่เคยทำมา เริ่มออกกำลังกายวันละสิบนาทีต่อวัน ปรับเวลาในการนอนให้เร็วขึ้นวันละสิบห้านาที ฝึกอ่านหนังสือวันละหนึ่งบท หรือวันละสิบหน้า ลองสั่งอาหาร หรือว่าเครื่องดื่มที่มีรสหวานน้อยลงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเริ่มฝึกสมาธิก่อนนอนวันละห้านาที ลองทำให้ชีวิตดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันดูนะคะ เพราะว่าในโลกที่หมุนไปข้างหน้า ถึงเราจะเดินช้าแต่ก็ดีกว่าเราหยุดเดิน จริงไหมคะ ข้อที่สี่ค่ะ สร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมพลังงานที่ดีให้กับตัวเอง เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์และความคิด แต่มันส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจของเรา สภาพแวดล้อมที่ดีมันก็มีโอกาสที่จะช่วยทำให้เราเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากคนรอบข้าง หรือการเสพสื่อที่เป็นข่าวสารที่มีแต่เรื่องร้ายๆ บางครั้งการที่เราไปรับรู้เรื่องของคนอื่นมากเกินไป มันก็ไม่ได้ส่งเสริมพลังงานที่ดีของเราได้เลยนะคะ แต่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือว่าขาดความมั่นใจในตัวเองลงไปได้อีกค่ะ โดยเฉพาะคำพูดที่แย่ๆของคนอื่นนะคะ เราควบคุมมันไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะเลี่ยงได้โดยการที่อย่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้คนเหล่านั้นมากเกินไป แม้ว่ามันจะยากในบางคนที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัว แต่การรักษาพลังงานที่ดีของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ move on จากคำพูดและคำวิจารณ์ที่ไม่ดีของคนอื่นให้เร็ว เพราะคนพูดก็ไม่เคยจำ ดังนั้นคนฟังก็ควรที่จะลืมให้เร็วเช่นกันค่ะ อย่าปล่อยไว้นานจนเกิดเป็นมลภาวะทางจิตใจของเรา เพราะการได้อยู่ใกล้กับคนที่มองเห็นทุกปัญหาคือโอกาส ย่อมดีกว่าคนที่มองว่าทุกอย่างมันมีแต่ปัญหา แล้วก็ด่าทอมันมีผลกับเราในระยะยาวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสมองของเราจะถูกกระตุ้นจากสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือทัศนคติของคนรอบข้าง การที่เราอยู่กับคนที่มองโลกในแง่บวก แล้วก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ จะช่วยกระตุ้นให้เราเติบโตไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ซึ่งมันดีกว่าการที่เราอยู่กับคนที่คิดลบ พูดแต่เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ท้อแท้ มองโลกในแง่ร้าย สมองของเราก็จะถูกส่งสัญญาณลบตามไปด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆและขาดไม่ได้ก็คือการเสพสื่อในแต่ละวันของเรา ในยุคที่มีคอนเทนต์ให้เลือกมากมายในมือถือ ฟีดในมือถือของเรามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรมากที่สุดคะ ลองสังเกตกันดู มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะสนใจเรื่องกอสซิปของคนอื่นนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคม แต่ก็อย่าดูซะจนอินมากเกินไปนะคะ เพราะว่าข่าวสารหรือวิดีโอที่เราดูสมองของเราก็จะเชื่อมโยงข้อมูลนี้เข้าไปกับความคิดและอารมณ์ที่เรามี เช่น ข่าวการนอกใจทำให้คุณรู้สึกโกรธแค้นตามเขาไปด้วย การอวดชีวิตที่ perfect ของคนอื่น บ้านรถของแบรนด์เนมต่างๆ มันก็เป็นการรับชมเพื่อความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่พอคุณดูแล้วมันเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะลุกขึ้นมาทำงานหาเงิน เพื่อยกระดับชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น หรือว่าคอนเทนต์เหล่านี้มันทำให้รู้สึกว่าด้อยค่าตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่น่าสนใจเท่ากับคนอื่นหรือเปล่าคะ อันนี้ต้องลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองดูค่ะ อย่าลืมให้พื้นที่ในการเสพสื่อที่บอกเล่าเรื่องราวการเติบโตการพัฒนาตัวเองรวมถึงคำพูดที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้เรานะคะ คุณจะได้รู้สึกมีพลังแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่างน้อยก็ให้ Good Time Podcast เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังอีกช่องทางหนึ่งนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยถ้ากดติดตามกันไว้ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ห้า คือการให้อภัยตัวเองและให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ในทุกวัน เพราะชีวิตเราเต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ไม่ว่าเราจะเตรียมตัวมาดีสักแค่ไหนบางครั้ง ก็เกิดสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้อยู่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ในการที่จะทำนั่นก็คือ การให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่แค่การปล่อยผ่านค่ะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองในทุกแง่มุม ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดไปแค่ไหน หรือรู้สึกไม่ดีจากสิ่งที่ทำในอดีต อย่าลืมที่จะให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ในทุกวัน โดยการยอมรับว่าความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ ซึ่งมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ทุกครั้งที่ล้มเรามีโอกาสที่จะลุกใหม่และแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ก็มีแต่เรานี่แหละค่ะที่เลือกที่จะนั่งนานไปหน่อยไม่ยอมลุกสักที รีบให้อภัยตัวเองให้เร็วๆนะคะ แล้วก็ไปต่อ เพราะว่าการยอมรับว่าเราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง มันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกค่ะ การเดินทางในชีวิตของเราเนี่ยมันต้องเจอกับความสมหวัง ความผิดหวังสลับกันไปตลอดทาง มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอกันทุกคน แตกต่างกันที่วิธีคิดแล้วก็วิธีการรับมือกับมัน แต่ขอให้เราได้มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาดให้ตัวเองไว้เสมอ อย่างน้อยเวลาที่เราล้มเราจะได้ลุกให้เร็วขึ้น แทนที่เราจะนั่งบ่นด่าต่อว่าตัวเองแบบไม่รู้จบ เพราะสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ก็คือทักษะในการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองให้ได้ เพราะเพื่อนคนนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไม่หายไปไหน แต่หลายครั้งที่เราก็ตำหนิด่าทอดูถูกเพื่อนคนนี้แทนที่จะให้กำลังใจ เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ไปกันต่อ ฝึกในการที่จะชื่นชมตัวเองให้ได้ทุกวันแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ภูมิใจกับเขาบ่อยๆ นอนหลับให้สนิทกินให้อิ่มชมวิวที่สวยงาม แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรา enjoy รักเขาให้บ่อยๆ แต่ว่ารักตลอดไป อย่าลืมนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญในชีวิตตัวเองเสมอ คุณคือคนแรกที่คุณต้องนึกถึง พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟัง สวัสดีค่ะ